สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ OverClock นะครับกราฟิกการ์ดเพื่อที่จะเพิ่ม hash rate หรือว่าแรงขุดในการขุด Bitcoin นะครับ ส่วนในตัวอย่างนี้ครับผมมีกราฟิกการ์ดนะครับจำนวน 3 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งค่า hash rate นะครับก็ วิ่งอยู่ที่ประมาณ 25 เมกนะครับต่อการ์ดนะครับ ซึ่งการใช้พลังงานนะครับ กราฟิกการ์ดตัวแรกนะครับเป็น Gigabyte นะครับใช้พลังงานอยู่ที่ 124 วัตต์นะครับ กราฟิกการ์ดตัวที่ 2 เป็น Zotac นะครับใช้พลังงาน 148 วัตต์ และกราฟิกการ์ดตัวที่ 3 นะครับเป็น EVGA นะครับใช้พลังงานอยู่ที่ 155 วัตต์นะครับซึ่งตัวนี้ผมทำการ Overclock นะครับ หรือว่า Memory Clock นะครับอยู่ที่ 1,000 MHz นะครับ ทั้ง 3 GPU ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าค่าความถี่นะครับเมื่อทำการ Overclock นั้นอยู่ที่ 25 นะครับแล้วก็พลังงานไฟฟ้านั้นอยู่ที่ เฉลี่ยประมาณเกือบ 150 เมื่อผมทำการ ยกเลิกการ Overclock นะครับเซตเป็น 0 MHz นะครับทุก GPU หลังจากที่เรานะครับใช้โหมดธรรมดาที่ไม่ได้ Overclock นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ค่าของพลังงานนั้นลดมีการใช้อัตราของ power หรือว่าวัตต์นะครับที่น้อยลง ค่าความถี่ก็เฉลี่ยก็จะลดลงมาจาก 25 เหลือ 21 นะครับยี่ห้อ Gigabyte ยี่ห้อ Zotac ก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 แล้วก็ยี่ห้อ EVGA ก็อยู่ที่ประมาณ 22.87 นะครับพลังงานนั้นก็ลดลง นะครับ ซึ่งการ Overclock นั้นก็ส่งผลให้ค่า hash rate นั้นสูงขึ้นในขณะเดียวกันพลังงานที่ใช้ก็มากขึ้นนะครับซึ่งอาจจะทำให้ระบบไม่เสถียรนะครับขึ้นอยู่กับ ฮาร์ดแวร์ของแต่ละรุ่นนะครับและนี่ก็คือ Overclock ในการขุดบิตคอยน์นะครับเราจะได้ผลลัพธ์อะไรบ้างสำหรับคลิปนี้จบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ